สวัสดีครับ เครื่องพวกเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีแค่ตลับหมึกมาเฉย แต่ช่างเดี๋ยวนี้เขาจะเอามาใส่แท้งโรงงาน ซึ่งต้นทุนเครื่องเนี้ยราคามือหนึ่งอ่ะไม่ประมาณ1,000ถึง2,000แต่รวมแท้งเนี่ยต้นทุนแท้งมันไม่เกิน300ได้สีปลอมด้วยอะไรด้วย เพราะนั้นผมแนะนำนะถ้าจะซื้อเครื่องอย่างเงี้ยแนะนำซื้อเครื่องมือหนึ่งดีกว่า เครื่องพวกเนี้ยมันจะทำให้หมึกในอากาศเนี่ยมันจะหายบ่อย แล้วก็ไม่ได้มาตรฐานจากโรงงานที่เห็นนะพอไม่ได้มาตรฐานจากโรงงานปุ๊บเวลาเราจะใช้งานเนี้ยก็จะติดปัญหาอย่างที่เราเห็นแล้วที่เห็นก็คืออ่ะหมึกไม่ไหลสาย เพราะบางคนก็ทำไม่เป็นบางคนแก้ไขไม่เป็นอย่างผมเนี่ยเป็นร้านผมแก้ไขได้ แต่สิ่งหนึ่งอยากให้แนะนำก็คือซื้อเครื่องมือหนึ่งดีกว่า ดีกว่าเยอะที่เป็นแท้งจากโรงงานนะครับ อันนี้คือแท้งโมแล้วกันช่างต่อต้นทุนไม่เท่าไหร่พลาสติกอีก300-400หมึกไม่เท่าไหร่หมึกก็ไม่ได้หมึกแท้เพราะฉะนั้นคุณภาพมันต่างกัน อันนี้คือหัวขีดหัวที่วงบอกอันนี้สีอ่ะยังมีอาการหัวนิดหน่อยปริ้นไปแค่400แผ่นมีปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อเครื่องแท้แท้งเดิมโรงงานเท่านั้นนะครับจบปัญหาที่สุดผมแนะนำครับอย่าไปซื้อเครื่องแบบนี้เลยในที่เห็นมันราคาถูกนะครับ